สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ ครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องของเลือดนะฮะเพื่อนๆ ก็คือว่า วันเนี้ยนะครับมันเกิดเหตุกับผมเองแหละ ก็คือว่าเลือดหมดนะฮะในการที่ผมจะเข้าไปล่าบอสนะครับ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยผมไม่เคยที่จะคำนวณเลยนะเพื่อนๆว่า ระหว่างเลือดขวดเล็กกับขวดใหญ่เนี่ย อันไหนมันจะดีกว่ากัน นะครับ หรือมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันในแต่ละอย่าง นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาคำนวณให้เพื่อนๆดูครับว่า เลือดขวดใหญ่ตอนเนี้ย ราคามูลค่ามันเท่าไหร่ เลือดขวดเล็กตอนเนี้ยมูลค่ามันเท่าไหร่ แล้วเวลาเราเข้าไปล่าบอสเนี่ยเราควรจะกินเลือดขวดเล็กหรือเลือดขวดใหญ่ นะครับ ซึ่งความจริงเนี่ย หลังจากที่ผมได้พยายามตกผลึกนะเพื่อนๆนะ ผมได้คำตอบออกมาว่า มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ทั้งในเลือดตัวขวดเล็กเอง และในเลือดขวดใหญ่เอง นะครับ แล้วอะไรเป็นปัจจัยนะครับในเรื่องของราคาที่ว่าเราควรจะ craft เลือดขวดเล็กหรือเลือดขวดใหญ่ นะครับอ่ะเรามาดูข้อมูลของเลือดขวดเล็กเลือดขวดใหญ่กันก่อนนะเพื่อนๆมาทินด้านะครับ เลือดขวดเล็กเนี่ยนะครับ เราก็คือใช้ 1 empty bottle ซึ่งอันเนี้ยต้องซื้อจากลุงเมเยอร์นะครับราคา 0.1 ลูมินะครับ ตอนนี้เขาลดราคานะเหลือ 0.9 นะครับ ขอโทษ 0.09 นะครับ ปกติเนี่ย 0.1 ลูมิ ตอนนี้เขาลดเหลือ 0.09 ลูมินะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆตัวเลือดขวดใหญ่นะครับ ก็คือใช้ empty bottle เนี่ย 1 ขวดนะครับ 0.09 ลูมินะครับ แล้วก็ใช้ red herb 2 green herb 2 honey นะครับ honey เนี่ยได้มาจากรังผึ้ง2รังนะเพื่อนๆ ในการ craft ออกมาให้ได้ honey 1 อันนะครับ โอเคครับ ทีนี้อันล่างผมตัดทิ้งนะ เรื่องของการเอานมวัวมานะครับ เนื่องจากนมวัวเนี่ยค่อนข้าง ได้มายากเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนลงไปฟาร์มกันที่ฟาร์มวัวเวอร์ชัน2กันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยตัดตัว choice ตัวนี้ทิ้งนะ เพราะว่ากว่าจะได้นมแต่ละขวดเนี่ยผมว่าใช้เวลาเหมือนกัน นะครับ อ่ะโอเค ผมก็เลยเอาแค่ 2 ตัวเลือกแรกนะเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ใน เรียกว่า ปัจจัยนะครับที่ผมเอามาใช้ในการคำนวณครั้งนี้คือ ผมไม่สามารถหาของ craft ได้เองเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือว่า Red Herb Green Herb นะครับ Honey เนี่ยนะครับ ผมไม่สามารถหาได้เองเลยนะครับ ผมจะต้องไปซื้อจากตลาด P2P มาหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นการคำนวณในรูปแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนที่จะไปถึงตัวเอกสารนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับตัวเอกสารแป๊บหนึ่งนะฮะ ครับ โอเคครับน่าจะโอเค 0.4 ครับมา ตามนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือผมแบ่งออกเป็น option ที่ 1 ก่อนนะ option ที่ 1 เนี่ยราคา ขวดของเมเยอร์อยู่ที่ 0.1 ลูมิ นะครับกับราคาขวดของท่านเมเยอร์อยู่ที่ 0.09 ลูมิ นะครับผมแบ่งเป็น2 option ให้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นไงเพื่อนๆ จะถามว่าเพื่อนๆควรจะรีบไปสะสมขวดไหมเพราะ1ขวดเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะเดี๋ยวไปดูราคาขวดลุงเมเยอร์ก่อน ปั๊บนะครับคือปกติเนี่ยลุงเมเยอร์เขาขายอยู่ที่ 0.1 นะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาเหลือ 0.09 นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาลูมินะครับอยู่ที่ 4.33 นะครับเพื่อนๆอยู่ที่ 4.33 นะครับผมขออนุญาตตีเป็น 4.3 แล้วกันนะเพื่อนๆนะครับในการคำนวณครั้งนี้นะครับเวลาเพื่อนๆจะคำนวณเพื่อนๆก็มาดูที่ตรงนี้ได้นะครับอันนี้เป็นMMV Easy Version ล่าสุดนะของ คุณตั้มนะครับคุณตั้ม IT คุณตั้ม The Master นะครับคุณตาตั้มนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณตั้มมากๆนะครับที่ช่วยทำให้ทางชาวหมู่บ้านเนี่ยมีเว็บไซต์สำหรับดูราคาเหรียญต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคัพนะครับ USDT นะ Bitcoin นะครับ Rumi รวมไปถึงของ Dice Kingdom ด้วยนะเพื่อนๆนะครับเนี่ยนะฮะ ราคาเหรียญแล้วก็รวมถึง นะครับมีช่องคุณปอนช่องคุณคริปโตบอยช่องคุณ BossHalf แล้วก็รวมถึงช่อง Crypto Rock ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณตั้มมากๆนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการคำนวณราคาผลผลิตนะถ้าเพื่อนๆเคยใช้ของเวอร์ชันแรกมาแล้วก็น่าจะคุ้นเคยแต่ตรงเนี้ยคุณตั้มเขาเรื่องเพิ่มส่วนของ Fish Food มาด้วยนะครับซึ่งดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยแต่ในส่วนของรูมิตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยค่าตรงเนี้ยอาจจะต้องกรอกเองก่อนนะครับในฟาร์มบัวนะฮะเพราะว่าตรงนี้ค่าที่ดึงมาเนี่ยยังไม่ถูกต้องนะครับก็กรอกเองก่อนนะครับแต่ว่าในเรื่องของ seed ฟาร์มตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆอ่ะมานะครับก็คือจุดประสงค์ของผมก็ <laughs> ตรงนี้คือดูราคาเหรียญนะว่าอยู่ที่ 4.3 นะครับประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่ะมาครับทีนี้ถ้าราคาเหรียญอยู่ที่ 4.3 บาทต่อรูมินะครับเพื่อนๆ Option แรกนะครับเรามาดูเรื่องของการ craft เลือดขวดเล็กกันก่อนนะครับที่ HP เท่ากับ 20 นะครับสิ่งที่ต้องใช้คือขวด 1 ขวดนะครับ 0.43 อันนี้ผมคิดที่ราคาเต็มตอนที่ลุงเมเยอร์ยังไม่ลดราคานะเพื่อนๆเพราะว่าคลิปนี้จะได้ใช้ได้ไปอีกยาวๆเลยเพราะว่าหลังจากวันที่8เนี่ยลุงแกไม่ลดแล้วนะ ต้องบอกเลยลุงแกไม่ลดราคาแล้วนะครับ ตอนนี้ลุงแกยังลดใครจะถอยรีบมาถอยนะครับ อ่ะราคาที่ยังไม่ลดนะ 0.43 นะครับอนาคตถ้าลูมิมันวิ่งขึ้นเนี่ยเพื่อนๆต้องเปลี่ยนราคานะมาคำนวณนะครับณวันนี้มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับบวกกับสมุนไพรแดงนะครับ2ใบนะครับ 0.14 นะครับก็คือเป็น 0.43 บวก 0.14 ออกมาเป็น 0.57 บาทนะครับแปลว่า เลือดขวดเล็ก1ขวดนะครับเพื่อนๆ จะต้องจ่ายประมาณ 0.57 บาทหรือ57 สตางค์นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ผมจะเทียบกันที่ เลือด100เนาะเพื่อที่จะได้เทียบขวดเล็กกับขวดใหญ่ได้นะครับ ก็คือสมมุติว่าผมทาน5ขวดเพื่อให้ได้เลือด100นะครับ นี่นะครับทาน5ขวดเพื่อได้เลือด100นะครับผมจะต้องเสียตังค์ทั้งหมด 2.85 บาทครับเพื่อนๆนะครับก็คือเอา 0.57 ไปคูณกับ5นะครับก็จะออกเป็น 2.85 บาท นะครับ ทีนี้นะครับในการคราฟเลือดขวดใหญ่ เพื่อนๆซึ่งให้ HP เท่ากับ50เนาะนะครับให้มากกว่า 2.5 เท่าเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาดูของที่ต้องใช้คราฟกันนะครับก็คือ 1 ก็คือ ขวดเปล่าจากลุงเมเยอร์นะครับ 0.43 นะครับ บวกกับสมุนไพรแดงนะครับ ลืมไปเลยลืมบอกเพื่อนๆว่าสมุนไพรแดงสมุนไพรเขียวนะครับแล้วก็รังผึ้งนะผมเอาราคากลางของตลาดณวันนี้นะครับเพื่อนๆอนาคต ราคาเปลี่ยนเพื่อนๆเปลี่ยนตามนะครับในการคำนวณนะครับแล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมไม่เคยคำนวณนะก็คืออย่างเดียวเลยที่ผมไม่เคยคำนวณนะเพราะว่าผม เนื่องด้วยบอกตรงๆเลยนะขี้เกียจนะครับ ครับก็เลยไม่เคยคำนวณเลยครับเพื่อนๆที่ผ่านมานะผมเรียกว่าซื้อคราฟมองว่าอันใหญ่เนี่ยดีกว่าเสมออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยคำนวณเลยนะครับแต่ว่าการคำนวณควรจะคำนวณนะเพื่อนๆเพราะว่าการไปตีบอสเนี่ย เงินทั้งนั้นเลยนะ การทานเลือดกดเลือดกิน1ทีก็คือเงินทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆไม่มีคำว่าฟรีนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเพื่อนๆต้องซื้อขวดจากลุงเมเยอร์และแน่นอน1ขวดใช่ไหมในการที่จะไปสู้กับบอสนะครับขวดเนี่ยไม่ได้ฟรีมานะครับไออย่างอื่นเนี่ยโอเคอาจจะติดไม้ติดมือมาจากการเข้าป่ามาบ้างเนาะสมุนไพรแดงสมุนไพรเขียวรังผึ้งอะไรอย่างงี้นะเพื่อนๆแต่ ขวดยังไงก็ต้องเสียเงิน ไปตกเบ็ดมาได้ขวดก็ต้องเสียเงินเสียเงินมาจากเหยื่อนะครับโอเคครับนะครับเพราะฉะนั้นคำนวณกันนิดนึงนะครับอย่าขี้เกียจแบบผมนะครับ อ่ะมาไปต่อนะครับเพื่อนๆอันนี้คือราคากลางในตลาดนะที่ผมหามาได้นะเพื่อนๆไปหากันเอาเองนะผมไม่มีร้านค้าแนะนำนะครับ <laughs> โอเคนะฮะ อ่ะทีนี้มาที่สมุนไพร อะไรถึงไหนละอ่ะ สมุนไพรแดงบวกสมุนไพรแดงเข้าไปนะครับ 0.14 นะครับโอเคแล้วก็บวกกับสมุนไพรเขียวนะตอนนี้ผมราคากลางอยู่ที่ 0.17 บาทต่อ 1 ใบนะครับ2ใบเราก็จะเป็น 0.34 นะครับ โอเคครับแล้วก็รังผึ้งตอนนี้ผมเห็นในตลาดนะขายกันอยู่ที่รังละ 0.2 นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้ถูกกว่านี้ก็ ลองดูนะครับแต่ผมเห็นอยู่ที่ 0.2 นะก็คือบวกกันเข้าไปอีก 0.4 นะเพราะใช้2ลังนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันจะถึงจะได้ฮันนี่เนี่ยมันเกิดจากรังผึ้งหรือ honeycomb เนี่ย2ลังนะครับ ราคาก็จะเป็น 1.31 บาทครับเพื่อนๆต่อขวดนะครับต่อขวดต่อขวดนะฮะ ทีนี้ถ้าจะทานให้ได้เลือด100เพื่อนๆก็ต้องใช้เลือดจะต้องทาน2ขวดถูกไหมก็คูณ2เข้าไปนะครับก็จะเป็น 2.62 บาทครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราเทียบได้1อย่างแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือว่า เลือดนะครับเมื่อเราจะทานให้ได้เลือด100นะจะต้องใช้ขวดเล็ก5ขวดขวดใหญ่เราใช้2ขวด ราคาจะดิฟต่างกันอยู่ที่20 สตางค์เพื่อนๆ23 สตางค์ก็คือ เลือดขวดแดงขวดเล็กเนี่ยแพงกว่านะครับเพื่อนๆถ้าทาน5ขวดนะ เลือดขวดเล็กจะแพงกว่า 0.23 สตางค์ หรือ23 สตางค์นั่นเอง 0.23 บาท <laughs> นะครับ23 สตางค์นะครับ แต่ถ้าเทียบกันราคาต่อขวดนะเพื่อนๆมันไม่ได้เทียบราคาต่อขวดไม่ได้เนาะความจริงมันต้องไปเทียบราคาต่อหยดเพราะว่าขวดนึงเนี่ยมันให้นี้ไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าเทียบที่ จำนวนหยดเลือดนะจำนวนเลือดสมมติว่าเลือด1หยดเนี่ยราคาเท่าไหร่มันจะดิฟต่างกันไม่มากมันจะดิฟต่างกันนิดหน่อยเพราะเนี่ยขนาดว่าเลือด100เนาะนะครับทาน5ขวดกับ2ขวดเนี่ยมันก็ต่างกันประมาณ23 สตางค์ก็ถือว่าไม่เยอะแต่ถ้าตีบอสเยอะๆมันก็เริ่มจะเป็นหลักบาทขึ้นไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะสมมติทาน10ขวดใช่ไหมทาน10ขวดก็จะเริ่มเป็นประมาณ50สตางค์เกือบ50สตางค์แล้วนะครับเกือบ50สตางค์แล้วนะครับก็เกือบครึ่งบาทนะครับประมาณนั้นนะครับ โอเคเพื่อนๆหรือถ้าทาน15ขวดขึ้นไปอย่างเงี้ยสมมติว่าต้องทานเลือดขวดเล็ก15ขวด นะครับกับ ทานเลือดขวดใหญ่เนี่ยนะครับ 3 ขวด นะครับอันนี้จะดิฟต่างกัน1บาทแล้ว นะครับ อ่ะเอามาให้เพื่อนดูนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับก็คือว่าสมมุติว่าผมเนี่ยทาน15ขวดนะ15ขวดก็คือ เวลาผมไปล่าบอส Magma Golem นะ ผมใช้ถ้าผมทานแต่เลือดขวดเล็กนะเพื่อนๆตอนนี้ผมทานไปประมาณ 15-16 ขวดนะครับผมตีไป15ขวด15ขวดนะครับ15ขวดนะครับคูณกับ 0.57 นะครับเท่ากับ 8.55 แปลว่าผมล่าบอส Magma Golem ตอนนี้นะ นะครับผมทานเลือดขวดเล็กเนี่ย15ขวดนะครับผมจะต้องเสียเงิน 8.55 บาทนะครับ แต่ถ้าผมทานแต่ขวดใหญ่ล่ะก็คือผมต้องทานทั้งหมด6ขวดถูกไหมจะต้องทานทั้งหมดเดี๋ยวขอโทษนะขอโทษฮะผมทาน15ขวดนะครับ ทีนี้15ขวดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน15ขวดเดี๋ยวคูณ20โอเคมันจะให้เลือดทั้งหมด300 300นะเพื่อนๆ300ทีนี้โอเคผมต้องทาน6ขวดถูกละ6คูณกับนะครับราคาขวดละ 1.31 นะครับเท่ากับ7บาท โอเคเห็นภาพนะเพื่อนๆนะเมื่อกี้ 8.55 นะครับกับ 7.86 มันดิฟต่างกัน1บาทแล้วนะครับถ้าผมทานแต่เลือดขวดเล็กหรือทานแต่เลือดขวดใหญ่อย่างเดียวนะครับมันจะต่างกันนะครับ เนี่ยนะครับ15คูณ 0.57 เนี่ยนะครับ 8.55 กับเมื่อกี้7 จุดกว่าๆนะครับมันจะดิฟต่างกันละนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆณราคาตอนนี้นะครับตอบได้เลย นะครับว่าเลือดขวดใหญ่นะครับคุ้มค่ากว่าถ้าเพื่อนๆหาได้ที่ราคาเรทนี้นะ ราคากลางของตลาดอยู่ที่เรทนี้นะเลือดขวดใหญ่เนี่ย ทานแล้วประหยัดกว่านะครับ ทีนี้นะครับมาผมจะมาคำนวณต่อให้เพื่อนๆนะอันนี้จบแล้วนะเลือดขวดใหญ่ เลือดขวดเล็กนะครับในราคาลูมิที่ 0.43 และลุงเมเยอร์ขายอยู่ที่ 0.1 ลูมินะครับ มาถัดมานะครับเพื่อนๆในช่วงล่างตรงนี้ เป็นราคาโปรโมชั่นของคุณลุงเมเยอร์นะครับก็คือเลือดคุณลุงเขาขวดเปล่าเนี่ยคุณลุงเขาขายอยู่ที่ 0.09 นะครับซึ่ง 0.09 เนี่ยก็ครับก็ไปคูณกับราคาลูมินะผมก็ตีประมาณออกมาอยู่ที่ 0.39 บาทนะครับเพื่อนๆ 0.39 บาทนะครับบวกกับ ราคาสมุนไพรแดงเนาะเพื่อนๆ 0.14 นะครับก็จะออกมา 0.53 บาทนะครับ ต่อ ขวดนะครับซึ่งประหยัดกว่า ราคาปกตินะเพื่อนๆ 0.04 บาทนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ ก็เนื่องจากด้วยราคาขวดแหละเพื่อนๆที่มันถูกกว่าตอนนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าทาน5ขวดนะเพื่อนๆมันก็จะมาตกอยู่ที่ 2.65 บาทนะครับซึ่งก็จะประหยัดกว่า ตอนราคาขวดปกตินะเพื่อนๆ ตรงเนี้ยมันบอกอะไรเราเพื่อนๆมันบอกว่า ราคาขวด กับจำนวนขวดเนี่ยมีผลต่อราคาพอสมควรเลยนะเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆตามทันนะคือ ปัจจัยที่ทำให้เลือดแพงเนี่ยนะครับคือราคาขวดครับ เพื่อนๆมาดูต่อเพื่อนๆจะเห็นภาพชัดยิ่งกว่านี้เลยนะฮะกับขวดใหญ่นะครับอ่ะมานะครับราคาขวดอยู่ที่ 0.39 บาทนะครับบวกกับสมุนไพรแดงพอดีผมรีเช็คตัวเองไปด้วยนะว่าผมคำนวณผิดหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ ก็เลยจะคิดคำนวณไปด้วยบวกกับสมุนไพรแดง 0.14 นะครับ แล้วก็บวกกับสมุนไพรเขียวนะครับอีก 0.34 นะครับ บวกกับรังผึ้งนะครับ2รังนะครับ 0.4 นะครับ ก็จะเท่ากับ 1เดี๋ยวก่อนผมไม่ตรงละเดี๋ยวขอเอาอีกรอบ 1 0.39 นะครับ บวกนะครับ 0.14 นะครับบวก 0.34 นะครับบวก 0.4 นะครับเท่ากับโอเค 1.27 ถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือ1ขวดเนี่ย ราคา1บาท27สตางค์นะครับทาน2ขวดเพื่อได้เลือด100เนาะจะได้เปรียบเทียบกันง่ายๆกับเลือดขวดเล็กนะครับก็จะเป็น 2.54 บาท2บาท54สตางค์นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะตรงนี้นะ ราคาดิฟเนี่ยตรงนี้มันเริ่มใกล้กันแล้วมันเริ่มใกล้กันแล้วมันจะไม่ห่างเท่ากับราคาปกตินะเพื่อนๆเห็นไหม คือถ้าราคาปกตินะ ราคาของเลือดขวดเล็กกับเลือดขวดใหญ่นะเมื่อทานแล้วให้ได้เลือดเท่ากันเท่ากับ100นะ ไอ้ตรงเนี้ยมันต่างกันประมาณ23สตางค์นะเพื่อนๆแต่ตรงเนี้ย มันจะต่างกันแค่10สตางค์ครับเพื่อนๆ มันจะต่างกันแค่10สตางค์ ตรงเนี้ยผมเลยจะบอกเพื่อนๆหรือสรุปให้เพื่อนๆฟังเลยนะครับว่า ราคาขวดเลือด ราคาเลือดนะครับ มันขึ้นอยู่กับ ราคาขวดเป็นปัจจัยสำคัญหลักๆแรกๆเลยเพื่อนๆนะครับ เพราะยิ่งราคาขวดเนี่ยถูกนะครับ มันสามารถทำให้ เลือดขวดเล็กเนี่ย ประหยัดกว่าเลือดขวดใหญ่ได้เลยทันทีนะ นะครับเพราะว่า ถ้าราคาขวดเนี่ยมันถูกมากๆนะฮะ เรากินขวดเยอะก็จริง5ขวดเนี่ยเรากินเยอะก็จริง ถ้าราคาขวดมันถูกกว่าเยอะๆมันจะคุ้มกว่าการคราฟเลือดขวดใหญ่ครับ แต่ณวันนี้เนี่ยถ้าราคาลูมิยังไม่ตกต่ำไปกว่านี้นะเพื่อนๆยังไงก็ตามนะครับ เลือดขวดใหญ่ก็ยังคุ้มครับ ยังไงเลือดขวดใหญ่ก็ยังคุ้มกว่าถ้าราคาลูมิยังไม่ตกต่ำไปกว่านี้นะเพื่อนๆแต่ถ้าราคาลูมิต่ำไปกว่านี้นะครับเพื่อนๆต้องกลับมาคำนวณใหม่ละนะครับ แต่ณวันนี้นะครับที่ยังอยู่ที่ราคาประมาณ 0.4 นี่แหละนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.4 เนี่ย เลือดขวดใหญ่ยังโอเคอยู่ นะครับแล้วก็โดยเฉพาะ ถ้าลุงเมเยอร์ยังลดราคาอยู่ณวันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่านะครับ ต้องเหมาครับเพื่อนๆต้องเหมาเท่านั้นนะฮะ ไม่เหมาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าราคาลูมิผมคิดว่ามันจะทรงๆอยู่ตรงเนี้ยไม่น่าตกไป 0.3 นะ นะครับถ้าตกไป 0.3 เนี่ย ต้องกุมขมับกันหลายๆคนละนะครับ <laughs> ราคาแต่มันก็เป็นวิกฤตในโอกาสนะในเรื่องของราคาลูมิที่ว่าขึ้นหรือลงนะเพื่อนๆ บางทีราคาลูมิถูกมากๆเราก็มีโอกาสในการเอื้อมถึงของบางอย่างที่เราไม่เคยจะเอื้อมได้นะเหมือนอย่างที่ผมบอกอะสมัยราคาลูมิ20 บาทเนาะผ้าคลุมเนี่ยผมเอื้อมไม่ถึงหรอกนะครับราคาเกือบ 5,000 นะครับณวันนี้เนี่ยมันเหลืออยู่ 1,000 บาทอย่างเงี้ยผมก็พอไหวไงนะครับเราก็เอื้อมได้นะครับมันก็มีได้มีเสียมีวิกฤตในโอกาสอยู่อย่างนี้แหละนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคเพื่อนๆพอจะเห็นภาพเนาะว่าโอเคตอนเนี้ย ด้วยราคาตลาด ของสมุนไพรแดงสมุนไพรเขียวและรังผึ้งยังอยู่ที่ตรงนี้นะครับราคาลูมิยังอยู่ที่ตรงนี้และคุณลุงยิ่งมาช่วยลดราคานะครับในส่วนของ ขวดให้ นะครับ มันทำให้นะครับ เราสามารถคราฟเลือดได้ในราคาที่ถูกขึ้น นะครับแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆดูถ้าตอนเนี้ยเพื่อนๆไม่สามารถที่จะหาสมุนไพรเขียวหรือรังผึ้งมาได้นะเพื่อนๆจะคราฟจากสมุนไพรแดงอย่างเดียวเนี่ย ค่าดิฟมันก็ไม่ต่างกันเยอะครับถึงแม้จะทานไป5ขวดนะเพื่อนๆมันต่างกันแค่10สตางค์เองครับ นะครับเพื่อนๆจะคราฟแต่สมุนไพรแดงอย่างเดียวไปก่อนก็ได้ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆหาได้ที่เรทราคาถูกนะครับแล้วก็ลุงเมเยอร์ลดราคาขวดให้เพื่อนๆนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ราคาขวดเด้งกลับมาละ กลับมาเด้งกลับมาที่ราคาเดิมตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็น rate ที่ราคามันจะ diff ต่างกันเยอะละทีเนี้ยมันจะ diff ต่างกันเยอะละนะครับก็คือประมาณ23สตางค์นะครับถ้าทาน5ขวดนะครับ แล้วยิ่งถ้าลูมิวิ่งขึ้นไปหนักกว่านี้นะเพื่อนเป็น5บาท6บาท7บาทเมื่อไหร่นะอันนี้ไม่ต้องผมตอบให้เลยนะ ขวดใหญ่คุ้มกว่า นะครับผมตอบทันทีเลยนะว่าขวดใหญ่คุ้มกว่านะครับเพราะว่า ขวดเล็กเนี่ยจะคุ้มกว่าต่อเมื่อราคาลูมิมันต่ำเพื่อนๆเพราะว่าการทาน เลือดจำนวนหลายขวดเนี่ยมันเปลืองขวดครับเพื่อนๆขวดมันเป็นตัวแปรเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับในการที่จะบอกว่าอันไหนคุ้มกว่าไม่คุ้ม นะครับยิ่งเราทานขวดน้อยๆนะครับ ก็ประหยัดเรื่องค่าขวดไปได้เยอะ นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเพื่อนๆพอจะเห็นภาพแล้วเนาะนะครับว่าอะไรที่มีปัจจัยบ้างนะครับกับ เรื่องของการ เอาเลือดเนี่ยไปใช้ในการทานเลือดในการไปตีบอสนะครับก็ประยุกต์ใช้ adapt ใช้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสามารถหาสมุนไพรแดงเองได้สมุนไพรเขียวเองได้รังผึ้งเองได้นะครับยังไงก็ดีที่สุดนะครับดีกว่าไป ซื้อจากตลาดอันนี้คุ้มแน่นอนคุ้มที่สุดละนะครับแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ยังคงต้องพึ่งการซื้อขายแบบ P2P อยู่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆมีอะไรอีกไหมนะที่ผมอยากจะบอก ก็น่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้ก็ฝากเพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ แต่การตีบอสโดยไม่ทานเลือดนั่นคือสุดยอดแล้วนะครับแต่ว่า สำหรับซูเปอร์บอสนะครับมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่ทานเลือดเนาะเพื่อนๆเนาะมันก็คงจะเป็น monster ระดับเล็กถึงกลางแหละที่สามารถฆ่าได้โดยที่ไม่ทานเลือดนะฮะแต่ถ้าเป็นบอสระดับใหญ่ ต้องมาคำนวณนะครับต้องมาคำนวณแบบผมที่ผมทำนี่แหละนะครับเพื่อให้รู้ว่าโอเคเราควรจะ mix กันแบบไหนนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยการทานแบบ mix กันอ่ะผมว่าดีที่สุดผมยกตัวอย่างอีกเคสหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปนะเพื่อนๆ คือบางครั้งนะคะการที่เราจะทาน craft ไปแต่เลือดขวดใหญ่เพื่อไปทานเนี่ยมันก็ไม่ได้อีกนะเพื่อนๆนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราขาดเลือดอีกแค่นิดเดียวนะครับเราขาดเลือดอีกนิดเดียวนะฮะ เราขาดเลือดอีกนิดเดียว แต่นะครับเราพกไปแต่เลือดขวดใหญ่ นะครับมันจะกลายเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องจ่ายเงินเต็มๆเลยคือ 1.27 บาทเงี้ยแทนที่เพื่อนๆจะจ่ายแค่ครึ่งสตางค์เงี้ย50 สตางค์อย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องไปจ่ายตั้งบาทกว่า นะครับทั้งๆที่ความจริงเพื่อนๆขาดอีกนิดเดียวอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพกไปตีบอสนะต้องพกคู่ควรจะพกคู่นะเพื่อนๆแล้วพยายามยืดหยุ่นการใช้คือถ้าใช้ขวดใหญ่ได้ให้ใช้ก่อน นะครับเพราะขวดใหญ่มันราคาถูกกว่าถ้าใช้ขวดได้ให้ใช้ขวดใหญ่ก่อนนะครับแล้วค่อยใช้ขวดเล็กตามนี่คือเทคนิคเลยนะมาตบท้ายเทคนิคตอนท้ายแล้วเนี่ยใครฟังไม่จบนี่พลาดนะผมบอกนะ ถ้าใช้ขวดใหญ่ได้ให้ใช้ขวดใหญ่ก่อนนะครับแล้วค่อยตามด้วยขวดเล็ก นะครับเพื่อปิดแกลบนะเพราะขวดเล็กมันแพงกว่า นะครับอันนี้ไฮไลท์เลยนะครับใครฟังจบก็ถือว่าเป็นทริคนะเพื่อนๆนะครับโอเคเพื่อนๆก็น่าจะหมดกันที่เท่านี้นะครับ อันนี้ก่อนจะไปนะเพื่อนๆผมขอกดไลค์เป็นกำลังใจนิดนึงนะผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า เสียงผมอาจจะดูหมดพลังนะ เพราะว่า 1 คือ ผมคลิปแรกเนี่ยผมคำนวณผิดเพื่อนๆ ผมไปเอาลูมิมาบวกกับเงินบาทนะครับทำให้คำนวณผิดไปหมดเลยนะครับ การคำนวณผิดพลาดไปหมดเลย แล้วผมปล่อยคลิปไปแล้วด้วย เพื่อนๆบางคนอาจจะตกใจนะ เฮ้ย คลิปปลิว <laughs> โดน YouTube บล็อกหรือเปล่า เออไม่ใช่นะครับ YouTube ไม่ได้บล็อกนะฮะครับ มันเป็นการคำนวณที่ผิดพลาดแบบสุดๆเลยเพื่อนๆ ก็คือผมไปเอาราคาลูมิมารวมกับเงินบาทเพื่อนๆไปกันใหญ่เลยนะครับ แบบมั่วไปหมดเลยนะครับ ผมเลยต้องมาอัดคลิปซ้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันทำให้พลังผมอาจจะ <laughs> หมดไปนิดนึงนะ เสียงอาจจะดูเหนื่อยๆเหนื่อยๆไปนิดนึงนะครับ โอเค ขอไลค์เป็นกำลังใจนิดนึงนะเพื่อนๆนะครับ พูดไป20 นาที 1 ครั้ง แล้วก็คลิปนี้ 25 นาทีนะครับ ก็เกือบ 1 ชั่วโมงนะครับ ขอกำลังใจ ค่าน้ำหน่อยนะเพื่อนๆนะ ไปทานน้ำแก้คอแห้งนิดนึงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับเลือดขอบคุณครับ สวัสดีครับ